แบตมันจะหมด
นั่นเองนะคะทางด้านนี้ค่ะกับ ด้า วันนี้มีมากมายหลากหลายรุ่นให้กับทุกท่านนะคะได้
อันนี้มันเยอะกว่างานมอเตอร์โชว์
เลือกกันหรือว่าจะมาทดลอง test ก็ได้นะตรงบริเวณโซนของกรอบล็อก3นะคะด้านหลังกำแพงค่ะเรามีเป็นสนามให้ลอง test ขับกันด้วยเนาะวันนี้โปรโมชั่นพิเศษค่ะจัดไป เยอะมาก ค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผ่อนแล้วก็จะมีของแถมค่ะในร้านค่ะ โชว์รูมอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ 20 ค่ะตรงไฟฟ้าคลอง
คันใหญ่มากนะจ๊ะ เนี่ย ข้างหลังเนี่ย
ขอบคุณนะคะสำหรับบูธฮอนด้านั่นเองนะคะซึ่งซื้อรถซุปเปอร์ไบค์ของ Honda แล้วไม่ต้องกลัวรถหายนะคะเขามีประกันให้ฟรีด้วยนะคะถัดมาทางด้านนี้กันบ้างค่ะสำหรับ SC Group นะคะก็โอ้โหระยิบระยับ หนุกหนานดูหนุกหนานอ่ะเปิดเพลงนิดนึงมันใช่อ่ะสวัสดีค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าวันนี้ภายในบูธมีอะไรบ้าง
สวัสดีครับก็ SC Group นะครับ เราเป็น dealer ในไทยนะครับสำหรับหมวกกันน็อกโมโมดีไซน์ที่นำเข้าจากอิตาลีนะครับ ก็สนใจยังไงก็ ที่อาคารสีนะครับ ชั้น 1 ห้อง G8 นะครับ ครับผมแล้วก็ไฟครับนำเข้าจาก USA ครับโปรไลท์ thailand นะครับรับประกัน 1 ปีครับ ได้รับ IP67 ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ SC Group นั่นเองนะคะมาทางด้านนี้บ้างค่ะสำหรับ Good Shop นะคะสวัสดีค่ะแนะนำเลย
สวัสดีครับ วันนี้กูช็อปก็มาเปิดบูธที่นี่นะครับ เป็นร้านน้องใหม่ ก็เราก็มีอุปกรณ์ safety นะครับ เสื้อกางเกงการ์ดนะครับ แล้วก็accessory ต่างๆ ยังไงก็ฝากร้านน้องใหม่ไปด้วย เข้าไปดูสินค้าเราได้นะครับใน Facebook Good Shop Biker นะครับผมเรามีหน้าร้านอยู่ที่ ปั๊มบางจากตรงอ้อมใหญ่นะครับ ยังไงก็เข้าไปดูใน Facebook นะครับฝากด้วยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ Good Shop นะคะแล้วก็ฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นบูธของอีเมลีนั่นเองนะคะในวันนี้ก็ได้มีในส่วนของบลูทูธนะคะมาจัดจำหน่ายในราคาพิเศษค่ะสำหรับท่านใดที่บอกว่าชื่นชอบกับการขับขี่ superbike นะคะท่องเที่ยวไปยังที่ต่างๆแล้วก็ไปกันเป็นทีมนะคะตรงนี้ก็มีบลูทูธมาจัดจำหน่ายราคาพิเศษกันด้วยนะคะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบอกเพื่อนๆก่อน say hello กันก่อนนะคะเวลาไปไหนก็จะได้เหมือนตามกันไปนะคะเหมือนบางท่านบอกว่าอุ๊ยลืมติดต่อสื่อสารนะคะก็อาจจะไปคนละทิศคนละทางกันนะคะวันนี้ราคาพิเศษค่ะสามารถเดินเข้ามาสอบถามได้นะคะที่บูธของ Adrenaline Performance นั่นเองนะคะนอกจากนั้นค่ะยังมีนะคะในส่วนของอะไหล่หรืออุปกรณ์นะคะเกี่ยวกับพวกหมวกกันน็อกนะคะหรือว่าเป็นท่อไอเสียนะคะสามารถเดินเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะมาทางด้านนี้กันบ้าง ทางด้านนี้อุ๊ยยังกำลังขายอยู่นะคะกับเฮอริเคนนั่นเองนะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่อง กรองอากาศรถยนต์สแตนเลสนะคะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างเพิ่มแรงม้าประหยัดน้ำมันทนทานล้างทำความสะอาดง่ายและเพิ่มอายุการใช้งานให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะกับเฮอริเคนนั่นเองวันนี้ใครสนใจเรียนเชิญได้เลยนะคะ มา ทางด้าน ตรงนี้ ตรงนี้นะคะกับ